อะไรวะ
Break that part from the stone without ripping a hole. Like a half slice of one of these Thai curries that just came out, but I got.
พิซซ่าเหลือเยอะมากเลยเหลือสองถาดใหญ่ๆเลยที่ทำเป็นหมวกพิซซ่านะคะแอนโซนพิซซ่าที่เราใส่ขายของทุกวันเลยและนี่ก็คือนางเอกของเรื่องนะคะเตาอบพิซซ่าของเรา สวัสดีค่ะกิ๊กอินเมกานะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ vlog ของเราอีกแล้วนะคะวันนี้ก็กิ๊กจะเป็นคนทำพิซซ่าตามที่บอกเลยนะคะเพราะว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนจะต้องทำพิซซ่าได้เก่งเหมือนไทเลอร์เพราะว่าเรากำลังจะเปิดร้านสาขาที่สองนะคะวันนี้กิ๊กก็เลยจะรับบทเป็นแม่ครัวทำพิซซ่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มตัวนะคะเมื่อกี้กิ๊กก็ทำไปแล้วหนึ่งถาดเนาะเดี๋ยวถาดที่สองกำลังจะตามมานะคะเดี๋ยวกิ๊กจะมาขอกำลังใจทุกคนก่อนและหลังจากนี้กิ๊กก็จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมร้านสาขาที่สองของเราซึ่งตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยค่ะนอกจากจะทำพิซซ่าได้เก่งเหมือนไทเลอร์แล้วจะต้องทำพิซซ่าได้เร็วด้วยนะคะกิ๊กเนี่ยจะทำสวยแต่ว่ากิ๊กทำช้านะคะทุกคนเราจำเป็นที่จะต้องใช้ความเร็วหน่อยเพราะว่าร้านที่สองอาจจะยุ่งนะคะนี่กิ๊กยืดแป้งเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวมายืดที่เหลือนะคะวันนี้อัปเดตด้วยเพราะว่าเราเปลี่ยนจากการใช้แป้งในการทำให้พิซซ่าเขาไม่ติดมือนะคะก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้แป้งเวลาที่เราโยนเขาขึ้นไปในอากาศเนี่ยแป้งมันก็จะแผ่กระจายนะคะทุกคนไม่ดีต่อ ปอดเนาะ
What's up, guys?
เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นนี่นะคะซาโมลีน่าเนาะก็จะมีความหยาบกว่านิดนึงแล้วเขาก็จะไม่ฟุ้งกระจายนะคะดีต่อปอดแต่ไม่ดีต่อตาเพราะว่าถ้า
Pepperoni. Pepperoni.
โยนขึ้นไปเนี่ยเข้าตาเต็มๆ
Uh, any side of ranch, any, any drink?
นะคะ
I'll take a side of ranch.
Ranch.
What kind of pizza again?
Uh, pepperoni, and do you know what you're gonna order as well?
Yeah, pepperoni and sausage.
Pepperoni sausage.
Pepperoni and pepperoni sausage.
She's gonna make it fresh right now. That way I know what, what she can make. So, any ranch or any drink for you? Okay. So first order, slice of pepperoni to ranch is gonna be six sixty-three.
ถาดที่สองของวันนี้กิ๊กจะทำเป็นครึ่งเปปเปอโรนีแล้วก็ครึ่ง
Dude.
pepperoni sausage นะคะหรือ ว่าไส้กรอก
You ever been eating from the food trucks out here?
นั่นเอง
Uh, when they're, yeah, sometimes.
Sometimes.
วันนี้กิ๊กลืมเอาไมค์มาด้วยทุกคนต้องเสียงดังหน่อยนะคะลูกค้าข้างนอกก็งงว่าน้าพูดภาษา
But
อะไร
now we're just starting to work here consistently. We've been in and out of the building for a while, but
Yeah. I know they've been doing Tuesday, Wednesday, Thursday morning, so uh,
okay.
afternoon-ish morning, so.
I'll uh, I'll always hit the pizza truck.
Yeah.
Yeah.
Uh, six sixty-three for you, sir. All right, seven.
This is kind of what I want to do.
Four.
Not not necessarily a pizza truck though.
All right.
That's sixty-four right there.
I know a festival, dude, where they charge thirty bucks a piece.
All right.
My wife has managed pizza ovens before.
Putting it in about thirty seconds, so you're looking at like two minutes. Yeah.
อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ
Yeah.
โรยชีสอีกหนึ่งรอบ
Hands right on the pizza. Look at that.
เมื่อกี้มีผิดพลาดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวออกมาทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้พอลงไปปุ๊บขอบพิซซ่าเขาพับนะคะ แล้วก็ขอบฝั่งนู้นเอ่อนิดนึงเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะขาดออกไปแล้วนะคะ
Mm.
โอ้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  there's a hole. There's a hole in the
I don't think it's a hole. I think it was a piece of dough.
เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากทุกคนยกเว้นตรงนี้ที่กิ๊กบอกนะคะ เมื่อกี้ พิซซ่ามีหาง มันยากนิดนึงเวลาที่เอาเข้าเตาไปแล้ว เพราะว่าพิซซ่าใหญ่มาก แล้วก็เขาอาจจะล้นไม้พายออกมานะคะ
Pepper ranch, pepperoni sausage. Yeah, take care, guys. One curry.
มีคนสั่งพิซซ่าพะแนงแล้ว
No, we can't. Are you gonna order any pizza today? Pepperoni sausage. Put that on it. Uh, when it gets out of the oven here about five, six minutes, the rest should go ahead and take care of. And then for you, a pep sausage, any side of ranch, anything to drink for you. Gotcha. All right, six thirty-six. Got a ten. You got three sixty. Coming back.
อันนี้เป็นไก่นะคะ สุกแล้วกิ๊กก็เอามาโรยข้างบน แล้วก็เราก็จะใส่สีแดงลงไปเป็นพริกหวานสีแดงเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ No, she was just with people.
Uh,
She's talking to someone else.
when do the hats all arrive? Or do they already all arrive? The, the logo?
No, they're being made. Two weeks. Sun, sun, sun. Oh.
So last pizza was cooked in that very back corner. So where's this one gonna go?
Uh, front.
Correct.
Because the heat in the front will be will be hotter than the uh, the back because the back got some pizza on it like a while ago.
Mm. Go slowly until you reach a point where it doesn't wanna go anymore, and then slowly shake. There you go. Now it's moving. Look at that. What happened is part of it wasn't cooked yet. You had to break that part from the stone without ripping a hole.
Ugh. Right, I moved it to the front. Look at that. Ooh. So they can see how it brown up very fast.
Wow.
All right.
Wow, okay. Let's get this guy out of here. Yeah. Yummy.
I'm the pizza master now.
This is pretty good. I like the crust with the semolina. Do you see that?
Yeah, I think it make it crispy.
Yeah, it looks really good. I hope everyone else agrees. This is a beautiful slice. All right. Fresh out the oven for you, bud. Thank you. Of course. Yeah, yep, it's in there. I know the colors, they just changed them, so they look switched. So the Parmesan's actually the purple.
อาหารเช้าของกิ๊กเป็นเครปแล้วก็มีกาแฟลาเต้นะคะ
And do you like Thai food, Dan? Not really. Not really. Okay. I was gonna say I'd let you try a like a half slice of one of these Thai curries that just came out, but I got you. No, of course, of course. Just had to. Did you hear that? อะไรวะ What? Put the love.
มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบบ้าง
เขาไม่ชอบอาหารไทยเหรอ
นั่นน่ะสิไม่รู้
อืม ไม่รู้เพราะว่าเขากินอาหารไทยฝรั่งใช่ไหม
บางคนที่บอกว่าไม่ชอบอาหารไทยพอกิ๊กถามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยทานมาที่นึงแล้วมันไม่อร่อยนะคะเขาก็เลยไม่อยากทานอีก อันนี้เยอะมากทุกคนกิ๊กก็เลยให้ลองพิซซ่าพะแนง บางทีเราให้ฟรีไปเลยนะคะ โดยเฉพาะไทเลอร์เนาะนี่คือสายแจกฟรี ถ้าลูกค้าดูเหมือนไม่เปิดใจเท่าไหร่เนี่ยนางจะให้ฟรีไปเลยนะคะ
เพราะว่ากลัวเพราะว่าเอ่อไม่ไม่อยากเอ่อเจ็บโตใช่ไหม
ไม่อยากเจ็บ
เจ็บ
เจ็บโต เจ็บท้องเจ็บท้อง
เจ็บโต เจ็บท้อง
เจ็บโต
<laughs> เจ็บเจ็บท้อง
อีสานกับอีสาน A lot of people don't want it to be too spicy, it hurt their stomach, or a lot of people have had bad experience when they go out and eat Thai food.
อื ม
It's not really Thai or not good Thai food.
อื ม Yeah.
And then sometimes Tyler will just hand out free pizza. Tyler ก็จะชอบเอาฟรีพิซซ่าให้เขานะคะ ให้ฟรีไปเลยสำหรับพิซซ่าพะแนงเนี่ยเหมือนเมื่อกี้นางกำลังจะพยายามให้พิซซ่าพะแนงนะคะ แต่ว่าเขาไม่เอาค่ะทุกคน บางคนเขาก็จะเออรับไว้ก็ได้ แล้วพอเขาชิมแล้วเขาก็จะกลับมาสั่งซ้ำแล้วเขาก็จะบอกเราว่าเราเนี่ยทำให้เขาเปิดใจให้กับอาหารไทยมากขึ้นนะคะ ที่กิ๊กบอกไปเนาะหลายครั้งเลย ว่ากิ๊กพยายามทำให้ชาวต่างชาติที่นี่เปิดใจให้กับอาหารไทยโดยการขายพิซซ่าพะแนงนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยเราก็แจกฟรีเนาะโดยเฉพาะไทเลอร์
เพราะว่าไทเลอร์อยากทุกคนที่นี่กินเคยกินพิพิซซ่าพะแนงครับผม เคย
เคยกินลองกินเลยสิลองกิน try พิซซ่าพะแนง
เคยกิน ลองกิน or try yeah
อือฮึ
อืม Um, you can see the slices on there. Pepperoni sausage, perfect.
Yeah, number one pizza in the planet Earth. If the aliens come visit, they better come visit our pizza truck so we can give them some curry pizza.
ตอนนี้กิ๊กก็ขายของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็น พิซซ่าเหลือเยอะมากเลย เหลือสองถาดใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคน ถาดนี้เนี่ยยังไม่มีแหว่งสักชิ้นเลยนะคะ นี่ แล้วตอนนี้เขาก็เลิกพักเที่ยงกันแล้วด้วย เดี๋ยวกิ๊กก็จะเก็บใส่กล่องแล้วก็เอาไปแจกคนไร้บ้านอีกเช่นเคยนะคะ อย่างที่กิ๊กเคยทำวิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราขายแบบประกันราคา เราก็ขายไม่ดีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาจะประกันราคาให้ในส่วนของวัตถุดิบที่เราเตรียมมาเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ชิวๆเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปโฟกัสกันในเรื่องของร้านสาขาที่สองที่กิ๊กจะพาทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมเพราะว่าใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสของการเปิดร้านสาขาที่สองวันนี้กิ๊กก็จะมาประชาสัมพันธ์ข่าวดีอีกเรื่องนึงตอนนี้กิ๊กมีโปรเจกต์เล็กๆของกิ๊กเองนะคะ ตามที่หลายคอมเมนต์ได้ถามกิ๊กเข้ามาว่ากิ๊กมี plan ที่จะทำของที่ระลึกออกมาจำหน่ายให้แฟนคลับหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเข้ามาบ้างนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่ถามว่ากิ๊กทำของที่ระลึกออกมาขายหรือเปล่า กิ๊กก็ยังไม่ได้ทำขายนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออยังไม่ถี่เท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้กิ๊กเห็นคอมเมนต์แบบนี้ถี่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการส่งข้อความไปบอกกิ๊กในเพจ Facebook กิ๊กอินเมกาด้วย กิ๊กก็เลยตัดสินใจทดลองทำออกมาขายนะคะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระยะเวลาการผลิตเนาะกิ๊กทำเป็นหมวกพิซซ่านะคะแอนโซนพิซซ่าที่เราใส่ขายของทุกวันเลย แต่ว่าจะมีคำว่า เอฟ ซี กิ๊กอินเมกาอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ ตอนนี้กิ๊กก็สั่งผลิตไป สามร้อย ใบนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังไม่นับรวมกับที่จะมาแจกจ่ายญาติพี่น้องในบ้านด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท รวมส่งไปที่เรียบร้อย สามารถแอดไลน์ไปสั่งจองกันได้ที่นี่เลยนะคะ ตอนนี้ขอบอกเลยว่าเริ่มผลิตแล้วนะคะ ทุกคนดีใจมากๆตื่นเต้นมากเลยกิ๊กบอกกับพ่อไทเลอร์ว่าถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเนี่ยพาไทเลอร์กับพ่อกลับไทย แล้วก็เจอคนเดินๆอยู่ เจอคนใส่หมวกกิ๊กอินเมกาใส่หมวกแอนซวนพิซซ่าจะรู้สึกยังไง ไทเลอร์กับคุณพ่อก็บอกว่าคงจะรู้สึกช็อกนะคะ คงจะรู้สึกแบบทำตัวไม่ถูกตื่นเต้น เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีคนดูเขาเยอะแค่ไหนนะคะ เวลาเห็นยอดวิวเนี่ยกิ๊กก็นึกไม่ออกว่าเวลาที่เราเดินตามถนนเนี่ยจะมีคนรู้จักเราเยอะหรือเปล่านะคะ กิ๊กก็เลย นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะคะ ว่าจะมีคนใส่หมวกกิ๊กอินเมกาหรือเปล่า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารีบเก็บของแล้วก็ไปดูร้านสาขาที่สองกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงข้างในแล้วนะคะ และนี่ก็คือร้านของเราค่ะ ข้างหลังของกิ๊กที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือเตาอบพิซซ่านะคะ ซึ่งขนาดใหญ่กว่าที่เราใช้อยู่ปัจจุบันถึงสองเท่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจข้างในกันนะคะ ของเต็มเลยนะคะ วันนี้ก็กำลังจัดของกันนะคะ นี่ เปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่เราจะเจอข้างในนะคะ นั่นก็คือ ซิงค์ล้างจานล้างมือต่างๆนะคะ เข้ามาแล้วก็จะเห็นตรงนี้
No, it goes red.
ใหญ่กว่ารถฟู้ดทรัคมากเลย
It's kind of meat.
ตรงนี้นะคะก็คือเปิดโล่งให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้มองเข้ามาเห็นข้างในนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามองเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเห็นเตาอบพิซซ่าของเรานะคะ ทุกคน
Yes, for a high pressure
มีตู้เย็นเพิ่งมาส่งเมื่อเช้าเลยเดี๋ยวดูหน่อยว่าเปิดได้ไหม
sink. Hey.
อ่ะ เปิดได้นะคะ
Good, how are you?
เปิดได้ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเป็นมิกเซอร์ที่ผสมแป้งนะคะ แล้วก็จะมีเตาสำหรับอุ่นพิซซ่าด้วยนะคะ
Boots? All the boots and a hat. Right?
ของก็ยังรกๆหน่อยนะคะทุกคน และนี่ก็คือนางเอกของเรื่องนะคะเตาอบพิซซ่าของเราใหญ่มากเลย น่าจะทำพิซซ่าได้เยอะกว่าที่เราทำได้มากเลยแหละเนาะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นปล่องแล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ เราก็จะสามารถนี่ตั้งเตาตรงนี้ได้ที่กิ๊กบอกว่ากิ๊กสามารถทำอาหารไทยที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะไปวางบนตู้เย็นอีกทีนึงเนาะ เอาไว้ใส่สำหรับวัตถุดิบนะคะ อุปกรณ์อะไรต่างๆ
This, my dear, that's my area. Doing the dishes. They're clean.
โอเค <laughs> You like it?
Yeah, look at your knives up here.
Nice and sanitizer buckets. ส่วนตรงนี้เป็นอุปกรณ์อ่านบัตรของเรานะคะ หลายคนสงสัยว่ากิ๊กชาร์จเงินลูกค้ายังไง ไม่ค่อยเห็นกิ๊กทอนตังเลย ที่นี่เนี่ยเขาจะใช้การ์ดเป็นส่วนใหญ่นะคะทุกคน นี่ลูกค้าก็จะเสียบบัตรเข้าไปตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีการให้ทิปหรือว่าเซ็นนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้เก็บเป็นเงินสดนะคะ ส่วนน้อยเลยเขาจะใช้เงินสด เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันบ้างนะคะ หลังจากที่อยู่ข้างในแล้วเนาะ นี่ร้านอื่นๆเขาก็กำลังขนของเข้ามาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโต๊ะมีเก้าอี้เรียบร้อย ส่วนตรงกลางก็อย่างที่กิ๊กบอกนะคะ ว่าจะเป็นบาร์เนาะ โต๊ะเก้าอี้ก็ดูดีดูนั่งสบายนะคะ นี่ มุมนี้เนี่ยจะเป็นอาหารเอเชียนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นกระทะไหมเอ่ย Wok and Roll เนี่ยจะเป็นอาหาร Asian fusion นะคะ แล้วก็ฝั่งทางนู้นบาวบอยขายซาลาเปานะคะ เขาก็มีให้คนมา paint ตรงกำแพงเขาด้วยนะคะ ทุกคน เพิ่งทำวันนี้เลย กิ๊กก็อยากได้นะ แต่ว่ากิ๊กว่าต้องแพงแน่เลยอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นศิลปินนะคะ เขาเป็นศิลปินมีชื่อเสียงด้วย ตอนนี้เราก็มาดูในห้องน้ำนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้มาถ่าย เพราะว่าเขาเพิ่งสร้างเสร็จยังไม่มีคนใช้งานเลยนะคะ ทุกคน ข้างในดูดี ดูหรูหรา แล้วก็ทุกอย่างเป็นเซ็นเซอร์หมดเลยนะคะ ชักโครกหรือว่าซิงค์ล้างมือกิ๊กไม่แน่ใจ ซิงค์ล้างมือน่าจะเป็นแบบ manual นะคะ ประตูเขามีอยู่หลายด้านเลย แต่อันนี้ก็คือฝั่งที่ทางร้านของเราจะอยู่ใกล้มากที่สุดนะคะ เราอยู่ใกล้สองประตู แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดที่จะมีคนเดินผ่านพลุกพล่านนะคะ แล้วก็ส่วนข้างบนเนี่ยเขาก็จะบูรณาการให้เป็นโรงหนังหรือว่าเป็นอะไรในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นศูนย์อาหารกันก่อน ส่วนตรงนี้ด้านข้างเป็นร้านไอศครีมนะคะ เป็นร้านแรกเลยที่ได้เปิดเนาะ เพราะว่าเขาเอ่อมาเปิดข้างนอกนะคะ ก็อยู่มานานแล้วเหมือนกันเนาะ นั่นแหละนะคะทุกคนกิ๊กก็พาทุกคนมาดูตอนที่ร้านของเรายังเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราเก็บของเข้าที่เดี๋ยวกิ๊กพามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นวันที่เราเปิดลองใช้วันแรกเลยก็คือ soft opening วันที่ เก้า นี้นะคะ ยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจรอชมกันได้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ